ข่าวดังสุดขีดนะครับในอาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นข่าวของน้องพิงกี้สาวิกาไชยเดชนะครับ ดาราสาวที่โด่งดังมาตั้งแต่เด็กนะครับจนก็วันนี้ก็อายุก็อยู่ในขั้นเกือบจะเข้าหลักสี่แล้วนะก็นางไม่ได้ประกันตัวในข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับก็แถมด้วยพรบคอมพิวเตอร์อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ สาเหตุหลักก็คือศาลเห็นว่าคดีนี้มีความเสียหายสูงมากนะครับแล้วก็มีโทษหนักนะ หากให้ประกันตัวออกไปแล้วเนี่ยนะครับก็น้องพิงกี้ก็อาจจะสูญหายออกไปจากโลก แปลเป็นอากาศธาตุเหมือนคดีดังอื่นๆก็ได้นะครับ ก็แปลว่าน้องพิงกี้ก็จะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำครับและก็ต้องอยู่ไปจนกว่า คดีจะสิ้นสุดนะก็มีคำพิพากษาว่านางไม่มีความผิดนะครับก็คงจะได้ออกมา ซึ่งก็นานเท่าไหร่ไม่มีใครรู้หรอกครับ การที่ไม่ได้ประกันตัวเนี่ยนะครับเมื่อเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว ก็จะถูกปฏิบัตินะครับเหมือนกับนักโทษเลยครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าศาลจะยังไม่ได้พิพากษาว่าผิดหรือถูกแต่น้องพิงกี้ก็ ต้องใช้ชีวิตเสมือนนักโทษเลยณบัดนี้นะครับ แต่ก็คงมีโอกาสอีกนิดหน่อยหนึ่งนะฮะก็คือทนายความก็มีโอกาสที่จะยื่นอุทธรณ์คำสั่ง ขอประกันตัวจากศาลอุทธรณ์ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าศาลอุทธรณ์ ยกคำสั่งศาลชั้นต้นนางก็ได้ประกันตัวนะครับแต่ถ้าหากศาลอุทธรณ์ยืนน้องก็คงจะต้องอยู่ในคุกยาวแล้วครับ เรื่องนี้เหตุเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 59 นะครับแล้วก็ ผู้ที่จะเป็นตัวหลักก็เป็นพี่ชายของน้องพิงกี้นะครับ ซึ่งก็เป็นจำเลยที่1ส่วนน้องพิงกี้กับคุณแม่ก็เป็นจำเลยที่2ที่3นะครับรวมกับ ผู้ร่วม กระทำผิดอีก16คนซึ่งก็มีทั้ง ดาราที่ไม่ดังมากมายมีทั้งนายแบบมีทั้งนักแสดงนะฮะ แล้วก็มีทั้ง ผู้อยู่ในแวดวงไฮโซอีกจำนวนหนึ่งรวมเป็นเสร็จก็19คนนะครับก็มีการหลอกลวงว่าเป็นการระดมทุนเพื่อลงทุนในธุรกิจ Forex 3D ลงเงินมาไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะแล้วก็ทาง ทีมงานของพิงกี้ก็จะดำเนินธุรกิจเองนะฮะแล้วก็จะแบ่งกำไรให้ เรื่องเอาเงินไปลงแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วมีกำไรคนไทยชอบครับ ยิ่งดารากับไฮโซมาเป็นคนบอกคนไทยยิ่งเชื่อครับแล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นแชร์ลูกโซ่เพราะว่า เป็นการเอาเงินจากคนแรกๆไปจ่ายเงินให้กับคนหลังนะครับไม่ได้มีธุรกิจจริงๆครับ ก็คือโกงนั่นเองครับ แล้วก็มีคนเชื่อลงทุนกันคนละหลายแสนนะครับ เบ็ดเสร็จก็ถูกโกงไปเป็นคือเกือบหมื่นนะครับ คิดเป็นเงินที่ถูกโกงไปก็ 2,500 ล้านโดยประมาณครับคนไทย มีตังค์ทั้งนั้นครับแล้วก็มีการศึกษาด้วยนะฮะประวัติ ทางการหาเงินก็เก่งทั้งนั้นนะครับ แต่ว่ามีความโลภอย่างเดียวนะฮะ ก็เงินก็หายวับไปกับตานะครับ โอกาสได้คืนจะมีไหมครับ ก็มีครับแต่จะได้คืนเท่าไหร่นั้นก็ต้องดูว่าทรัพย์ที่ยึดมาขายได้นะครับ แบ่งกันแล้วเนี่ยคนถูกโกงจะได้คนละเท่าไหร่เรื่องนี้นะครับเงินถูกโกงไปก็ประมาณ 2,500 ล้านบาทนะฮะ ถ้าสมมุติว่ายึดทรัพย์ขายไปขายมาได้สัก100 ล้านบาทก็แบ่งกันนะครับก็หมายความว่าลงทุนไป25 บาท ก็จะได้คืนเงิน1 บาทนะครับ อันนี้ก็เอาคิดแบบโลกสวยนะครับเพราะผมดูแล้วเนี่ยทรัพย์สินที่ขายไม่น่าจะเกิน50 ล้านบาทนะครับ ก็หมายความว่า ลงทุนไป25 บาทก็จะได้คืน50 สตางค์นะฮะน้องพิงกี้ก็โดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนเรื่องฉ้อโกงเนี่ยนะครับเป็นความผิดที่ยอมความกันได้นะฮะถ้าหากว่าชดใช้กันแล้วก็ ไม่ต้องลงโทษนะครับโทษขั้นต่ำก็ไม่มีคือศาลจะไม่ลงโทษเลยก็ได้ ส่วนโทษขั้นสูงก็มีเพียงไม่เกิน3 ปี แต่เรื่องนี้นะครับเป็นการฉ้อโกงคนจำนวนมากซึ่งกฎหมายก็มีอีกมาตราหนึ่งก็คือเรื่องฉ้อโกงประชาชน ซึ่งโทษก็หนักขึ้นนะครับแต่ก็ไม่มากหรอกครับก็ โทษขั้นต่ำก็ประมาณ6 เดือนนะฮะขั้นสูงก็ประมาณ7 ปี ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเรื่องนี้มีการโกงกันเป็นหมื่นคนนะครับคิดง่ายๆก็คือภาษากฎหมายเขาเรียก1คนก็คือ1กรรม หมื่นคนก็หมื่นกรรมนะครับถ้าหากว่าลงโทษกันจริงๆแล้วก็ถ้าแค่ กรรมละ1 ปีก็หมื่นปีแล้วครับ แต่ว่าก็คงไม่ถึงนะฮะเพราะว่า กฎหมายไทยก็เต็มที่ก็จำคุกตลอดชีวิตนะครับส่วนจะติดคุกจริงเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าประเทศไทยก็มีเรื่องนิรโทษกรรมอยู่บ่อยครั้งนะฮะจำคุกตลอดชีวิตก็อาจจะเหลือสัก10 ปีหรือ8 ปีแล้วก็ถ้า บางคนก็บอกว่า เอาเงินเอาทองฝังซ่อนไว้นะครับออกมาก็ หมดโทษก็มาใช้เงินสบายๆอันนี้ก็แล้วแต่จะคิดนะครับงานนี้น้องพิงกี้กับพวกก็ปฏิเสธทุกคนนะครับก็คงจะต่อสู้กันยาวเหยียดนะฮะเพราะว่าผู้เสียหายเป็นหมื่นคนนะฮะ ก็สืบพยานกันไม่รู้กี่เดือนกี่ปีนะครับ ความจริงก็น่าเสียดายครับเพราะว่า อนาคตของดาราสาวนะครับ ก็ดูสดใสโด่งดังตั้งแต่เด็กครับแล้วก็แต่งงานมีสามีเป็นไฮโซตามสไตล์นะครับไฮโซกับดารา แต่สุดท้ายก็ไม่ลงตัวครับก็ต้องเลิกราจากกัน พิงกี้ก็งานน้อยลงนะครับแต่ว่าเงินต้องใช้เยอะเพราะฉะนั้นแน่นอนความจำเป็นเหล่านี้นะก็จึงเกิด เหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นได้นะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าน้องพิงกี้ทำผิดจริงหรือเปล่าแต่คดีนี้นะครับต่อสู้กันไปไม่น้อยกว่า5 ปีครับถึงจะยุติว่าผิดจริงหรือไม่นะฮะชีวิตคนเรานะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับโลกก็ให้บางสิ่งกับบางคนแต่ไม่มีทางที่จะให้ ทุกสิ่งกับทุกคนครับเพราะฉะนั้นดารามีโอกาสสวยงามหาเงินง่ายก็จะ โลกก็จะโหดร้ายกับในบางเรื่องนะฮะในขณะที่คนธรรมดาโอกาสน้อยก็จะมีบางเรื่องที่ดีกว่าคนรวยเพราะฉะนั้นเราก็จะพบเห็นนะครับว่าในวงการไฮโซวงการนักร้องวงการดารานะครับ ดังง่ายมีเงินง่ายแล้วก็เวลาดับก็ดับอย่างคาดไม่ถึงครับ ชีวิตก็เป็นเช่นนี้ครับ เพียงแต่ว่าขอให้มีสติอย่าตกอยู่ในความประมาทก็จะใช้ชีวิตได้กันอย่างไม่ยากครับ